การเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ คืออะไรกันแน่ ปัจจุบันมนุษย์บนโลกมี ดี เอ็น เอ สองสายอยู่ในเซลล์ของร่างกายแสง ข้อมูล แสดงออกผ่านตัวกลางของสิ่งที่เราเรียกว่าจิตสำนึก และจิตสำนึกนั้นถูกเข้ารหัสภายใน ดี เอ็น เอ ขั้วในแสงเปรียบได้กับ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ซึ่งอาจอธิบายได้ว่าเป็นขั้วของจิตสำนึกของมนุษย์ นี่เป็นเหตุผลที่จิตสำนึกของมนุษย์เปลี่ยนจากสว่างเป็นมืด ผ่านการเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ สิบสอง สาย เปิดใช้งานเพิ่มอีก สิบ สายในเซลล์ร่างกาย สาย ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมมีลักษณะเป็นแม่เหล็กหลายมิติ ที เอช เก้า เอฟ ที เก้า จี แอล พี หก และไม่สามารถตรวจพบได้โดยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เราสันนิษฐานจากการทดสอบและการตอบสนองว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งแรกในร่างกายอีเทอร์ สาย ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมเหล่านี้กระตุ้นกิจกรรมของเซลล์จำนวนนับไม่ถ้วนที่จำเป็นในการเปลี่ยนร่างกายคาร์บอนที่หนาแน่นของเราให้กลายเป็นร่างกายผลึกอีเทอร์และเปลี่ยนสนามพลังงานของเรา ว่ากันว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ดี เอ็น เอ ไม่ทำงานสำหรับคนจำนวนมากที่มีสติสัมปชัญญะเนื้อหาที่อยู่เฉยๆนี้ถือเป็นที่เก็บข้อมูลที่มีชีวิตซึ่งมีชุดคำสั่งสำหรับศักยภาพของมนุษย์ที่มากขึ้น สิ่งที่ถูกเข้ารหัสไว้ในห้องนิรภัยลับของเรานั้นมีศักยภาพมากมายมหาศาลจนทำให้จิตใจคิดว่าบางสิ่งที่ลึกซึ้งนั้นสามารถเข้าถึงได้เพียงแค่เปลี่ยนการรับรู้ของเราโดยการเข้าสู่วิธีการใหม่ในการกำหนดความเป็นจริงส่วนบุคคลของเรา เราสามารถแทนที่กรอบคาร์บอนที่ระดับของฐานกรดนิวคลีอิกใน ดี เอ็น เอ นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำกำลังพิสูจน์ว่ายีนและ ดี เอ็น เอ ไม่ได้ควบคุมชีววิทยาของเรา ในทางกลับกัน ดี เอ็น เอ จะถูกควบคุมโดยสัญญาณจากภายนอกเซลล์ซึ่งรวมถึงข้อความที่เต็มไปด้วยพลังที่เล็ดลอดออกมาจากความคิดเชิงบวกและเชิงลบของเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือความคิดและความรู้สึกของเราส่งผลโดยตรงต่อ ดี เอ็น เอ ของเรา การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกของการรับรู้และสถานะความรู้สึกใหม่จะกระตุ้นการทำงานของ ดี เอ็น เอ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเรามีส่วนร่วมอย่างมีสติกับหน่วยสืบราชการลับที่มีชีวิตของ ดี เอ็น เอ มันจะถูกกระตุ้นอย่างมากและเริ่มผลักดันศักยภาพที่มากขึ้นซึ่งมีอยู่ในรหัสแฝงเช่นเดียวกับที่เราเป็นเพียงลำดับของรหัสสี่ตัวอักษร เอ ที ซี จี พื้นฐานของชีวิตนั้นเรียบง่ายมาก เราเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรากำลังกำหนดตัวเองใหม่อย่างต่อเนื่องจากทุกๆการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกเรากำลังเปลี่ยนรหัสของเราอย่างแท้จริง เรามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา หากเราสามารถเข้าใจแนวคิดเหล่านี้อย่างแท้จริงและเริ่มลงมือทำจากความรู้ความสามารถที่สูงขึ้นของเราอย่างเต็มที่ โปรแกรม ดี เอ็น เอ ของเราเหมือนงูลอกหนังเก่า เรากำลังเผยแพร่การเข้ารหัสแบบเก่าอย่างต่อเนื่อง การเข้ารหัสเหล่านี้เป็นเพียงการแสดงผลที่เก็บไว้ซึ่งสามารถตั้งโปรแกรมใหม่ได้เมื่อเราเปลี่ยนการรับรู้ชีววิทยาของเซลล์ก็เปลี่ยนไป การสั่นสะเทือนของเราเพิ่มขึ้นการสั่นสะเทือนของเราเพิ่มขึ้นและตัวอักษรฐานของ ดี เอ็น เอ จะจัดเรียงใหม่ทุกสิ่งบนโลกมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กระแสแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กกำลังเปลี่ยนไป และหลายสิ่งหลายอย่างไม่ถูกกักขังไว้ในที่ที่คุ้นเคยอีกต่อไปเรากำลังปลดล็อก สิ่งนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงต่อร่างกายทางชีวภาพและโครงสร้างทั้งหมดของการเข้ารหัส ดี เอ็น เอ ของเรา สาย ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของมวลรวมของเราให้กลายเป็นพาหนะแห่งสวรรค์ที่จะพาเราไปสู่มิติที่ห้านี่คือเหตุผลที่เรากล่าวว่า ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ เป็นระบบการสื่อสาร คงจะเหมือนกับว่า ดี เอ็น เอ เป็นตัวเชื่อมโยงไปยัง Higher Self and the Soul และ อาร์ เอ็น เอ จะเป็นการตอบสนองของจิตวิญญาณด้วยกระบวนการอัปเกรด ดี เอ็น เอ นี้ การตระหนักรู้จะถูกนำเข้ามาในจิตสำนึกและความตั้งใจจะถูกกำหนดเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเสริมสร้างการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ คุณลักษณะใหม่จะถูกใช้ คุณกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงส่วนสำคัญของชีววิทยาที่คุณรู้จักในชื่อ ดี เอ็น เอ Template ใหม่นี้ช่วยให้คุณเดินพร้อมเพรียงกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้ในทุกช่วงเวลา การบูรณาการของพระเจ้าที่สูงกว่าเซลล์ ในรูปแบบทางกายภาพเราคือเทคโนโลยีที่เรารอคอย ไมค์แฮริแกน